สวัสดีครับพี่น้องข้างข้างก็อยู่ผีเจ้าป่าครับ เอาก็อยู่ผีเจ้าป่าครับที่นี่ครับใกล้จะเจอได้แล้ว เขาเจอได้สักเอง จากแปดแล้ว จากแปด ไอ้ใกล้จะเจอได้แล้ว
และเพชรน้ำตา
ที่ที่แล้ว
ลมาแล้ว
อืม
เสียงที่ฮักจะแท้
บางคนมันก็ยังหลายปะ
มาเอิ้นใส่ ละพรพิรดี ขอกราบลงกลางใจ ให้ใจไหลกว่าแก้วฟังแล้วมวนก็เดิม ปีหกสิบเขาได้เริ่มเปิดปองเป็นทางการ อย่าได้มีภัยพัน สิ่งใด โอ้ยมาต้อง ลอยใส่งามคือแก้ว
ใกล้เจอได้ครับพี่น้อง
แพ้วนภาฟ้าเปิดปอง และฉันเจ้าภาพมาจับจอง ได้ไปเลืองเดิมวันแท้ แม้มาได้ แม่นไทยทาง ใส่งามงามโอ้ยโอ้ยนา โอ้ยน้อ โอ้ย นา พี่น้องเอ้ย
เป็นจะตกใจครับคุณแม่คะ
มันมีเรื่องมีราวอันไหนลองเว้าสู่หนูอ่อนฟังเบิ่งกันนะ นี่
ไปก่อนเจ้าค่ะ เสียพวงโลด
อีหลีเดียปวง
ใช่พอปวงดามันแล้วเดี๋ยวบางหันบอกให้มันดัดสันดานก่อนก่อนไปดัดฟันแม่มันมาผัวเขา
นี่เอาจังสี่ลูกๆเมื่อนี้น่ะน่ะ มีเวียกมีงานอีหยังน่ะให้ลูกๆน่ะไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซะก่อนเข้าใจบ่
จากครับอีกจากนึงครับพี่น้อง
เอาจังสันเลยแม่นบอกค่ะคุณแม่
จากจากนั้นเขาจะเจอได้นะครับพี่น้อง
เอาจังสั่นเลยเนาะ นี่อีหยังก็ตามแต่เมื่อนี้น่ะใครเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเลยน่ะแม่จะพาลูกๆน่ะน่ะพากันไปชอบเข้าใจบ่
ไปไปก็จะทำเหตุเบียกเนี่ยมันแล้ว
มวนมองนี้แล้วค่ะไปไปไปค่ะสันไปเห็นเวียกก่อน
อ่า
ไทเฮียนนี่ลูกสาวหลายเว้ย
เออ เออ
<laughs> เออมีแต่พูดจบๆกันงามอ่ะ
อ้าว
คุณนายพรเป็นอย่างที่จะอารมณ์เสียแต่เศร้าแต่ครับคุณนาย
ผู้ใดล่ะ
อ่ะคุณแม่คะคุณแม่คะว่าแต่ผู้ชายคนเนี่ยเขาเป็นอีหยังกับคุณแม่คะ
โอ้
อยู่ๆก็เข้ามาในบ้านเขาแบบนี้คะคุณแม่คะอธิบายมาเลยเดี๋ยวนี้
นี่ค่ะ
เด็กเล็กเด็กน้อยเขาต้องรู้จักดอกว่าผู้ใหญ่เขาถือเว้าหยังกัน
นี่
ค่ะ
ก็ต้องสงสัยอย่างดอกอันนี้น่ะ
โอ๊ยสงสัย
เขาเป็นเพื่อนคุณแม่ค่ะเพื่อนเขาลูก
โอ้อันนี้เพื่อนคุณแม่มันบ้างค่ะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
คันสันกะเซิร์นคุณแม่เว้ากับคุณเพื่อนตามอัธยาศัยเลยค่ะคุณแม่ค่ะ ไปเฮ้าไปล้างถ้วยก่อนมาแล้วจะต้มไก่สู้กินไป
เป็นตาสะอ่อน คุณนายพร
แต่ไหน
เป็นอย่างคือจังใจให้แต่เศร้าแต่เสี้ยวแต่เสียเดี๋ยวนี้อารมณ์เสียเรื่องใดเสีย
เจ้าไหนฉันสิบอกว่าให้อารมณ์เสีย
เอาเรื่องเสีย
นี่นะนายแต่นายก็หูโตอยู่ดีว่าแต่นายเห็นอีหยังลงไปฮะสิ่งที่เขาตกลงกันนั่นน่ะแต่นายลืมเบิดเลยตี
โอ้ย
ขนาดคุณนายพ่อบอกว่าท่านได้โอกาสน่ะให้จัดมั่นจัดมั่น
ผมว่าบ่ต้องไปจัดการมันดอกคุณนายพร ผมว่าตอนนี้นะคุณนายพรลืมบักเสียนกไปซะคุณนายพร ผมว่าเมื่อเว้าเรื่อง ระวังเฮาสองคนดีกว่าเป็นอย่างคุณนายพร
แน่ เห็นว่าล่ะเมื่อนี้น่ะคือมาแนวนี้เนาะเนาะคือมาแผนนี่เนาะ
โอ้ยผม ผมว่าเสียนกว่าได้มีความหมายอย่างกับคุณนายพรดอกผมว่า
ผู้ใจพักเนาะมาสูงแท้
มาคุยกันเรื่องระหว่างเฮาสองคน
นี่
ได้มีความสุข
แต่ใน ตอนนี้เนี่ยน่ะหูจักบว่า คุณนายพรน่ะน่ะ อ่าเหงามาหลายเดือนเลยดิ
เอามาหลายเดือนแล้วบอกคุณนาย กะสั่นมื้อนี้น่ะให้ได้ได้คนนี้เป็นคนแก่เหงาไข้เหงาให้คุณนายพรจะได้เด้อคุณนาย คุณนายสิว่าจังได
แต่นาย
อ๋อ
นี่ตอนนี้นะน่ะเราอยู่ในบ้านสองต่อสองเลยดินะนาย
หาไปที่ครับพี่น้อง นี่กับเวลาตีสี่ครับพี่น้อง
ลูกเต่าเขากะเอ้ย
ใกล้สิเจได้แล้ว
นั่นนายนั่งก่อนเดี๋ยวบ่
นั่น คุยเรื่องเข้าสองคนคุณนายพรเนาะไปนี่เนาะ เอ้ย คุณนายพรก็โตเบาแท้ว่า
แต่นาย คุณนายพรบ่นี่ มันบ่ได้แก่แล้วมันเป็นไงบ่เป็นแผล
มันบ่ได้แก่ ก็อยู่ไก่แต่ละคุณนาย
ฮัลโหล
เป็นตามีคนเอามาให้แก่บ่
ร้านเบียร์ไหนเบียร์ เบียร์ มื้อนี้นะนาย มื้อนี้ทำผิดแผนรู้จักบ่
ผิดแผน
อ้าวก็ผิดแผนตัวคือจริงๆแล้วฉากนี้ต้องถือเบียร์มานำเด
มันที่ต้องถือเบียร์นั่นละมันหาว่าท่าน
นี่แหละเพิ่นว่าคนมาเตรียมพร้อม คันสิมาเบียร์คนก็ต้องเอาแนวมาเบียร์ตัวเนาะ
ก็ต้องว่าก็ต้องไปว่าไปหลายดอกเอาเปรียบไล่ไม่ก็ได้
แบบใด
เปรียบว่าหันละก็ดีแท้
แม่นอีหลีติดในข้าจันก็สิเขินจังหน่อยอยู่ดีอ่ะนั่งลงสนาย
ที่บ่ต้องเขินหรอกคุณนายเขาเป็นศิลปินใจเกินร้อยไปแห้งแล้ว
เนี่ย
จังสี่ได้ไหมเนาะ
คือเห็ดแล้วคือนั่งแล้วคือบ่เห็ด
เอา แต่ท่านในเรื่องกันอยู่เนาะ
โอ้ย คนมันเคยสิเนี่ยนั่นสิมาลึงมาแกนกันอยู่ที่
จังสี่นะเนาะ โอ้ยคุณนายพรเป็นยังอวบยังอ่านคือเก่านะโอ้ยกอดกันระบาดนี่ ติดกันระบาดนี่พี่น้อง
เอาออกให้แน่
เอาออกให้แน่สู
ค่อยๆแน่ ค่อยๆแน่ ค่อยๆแน่
คุณนาย
ค่อยๆเฮ็ดก็ได้ดอก
ใจเย็นๆเด้อคุณนายเด้อ
อุ้ยค่อยๆตัวเนาะ
มันเข้ากันแล้วมันออกว่าได้ โอ้
นี่นะนาย
จ้า
แม่นาย ทั้งเทิงมันเข่าล่ะบ่ให้ทั้งล่างมันเข่าได้บ่
เอา มันก็ต้องเข่าทุกหมดทุกหม่องแล้วเนาะ
กระสุนตัวนอ
เออ
สีมาปล่อยอย่างนี้มันออกได้ถอดออกในมอนานา
แต่จังว่านี่นะมันเป็นจังใด มันเข้ากันตาโดนแล้วเนี่ยสู
หูจักว่าว่าหนากองแตกอ่ะ
โอ้ แม่นหยังอ่ะ
พี่นกค่ะ
มันเรื่องอย่างกันนะอ่อน
เอ้าเป็นอีหยัง
เจ้าไหว้ไหว้เรื่องอย่างกันเอง
พี่นกพี่นกมาบอกเมียสุดที่รักของพี่นกสาวทักแก้วลงไปนะคะพี่นกค่ะ
พร มันยังเจ้าเพื่อนจังสิฮะ ลุกมานี่ตัวดิ
เอ้า
ลุกมานี่ แล้วมันเรื่องอีหยังจังมัน
เฮ้ย
โอ้ยนอนแล้วมันเรื่องอีหยังจังมันจกกูไส้ต่อหน้าต่อตา
สหาย ออกมาเดี๋ยวนี้เลย
พร
ทำไมทั้งหน้าถึงยิ้มว่าที่รัก ฮะ ทำไมอ่ะหึงเหรอ หึงละสิ
มาดิหึงเด็ก
ตอนนี้เรื่องเล่ามันเกิดขึ้นแล้วพวกตัวต้องดูอยู่ฝ่ายเฮาได้ ดูแลเฮาไว้
ที่รัก เอาสิ เอาสิ อะไร ทำไมยิ้มอ่ะ
คุณแม่คะคุณแม่คะตั้งสติก่อนคุณพ่อเสียนี่อย่างคุณแม่คะ ใจเย็นๆคอยเอากันเด้อ
ของมันเคยเด้อพรยาเด้อพร แล้วเรื่องนี้อย่างจะจะไม่เห็นกับผู้ชายต่อหน้าพี่แบบนี้ฮะพร
ทำไม เป็นอย่างเจ็บบ่ได้ ฮะแล้วที่ตัวเองล่ะ อันนี้เนี่ยเขาไม่ทันได้แก้ผ่าเลย โอ้
พี่น้องเอ้ยแก้บ่แก้เสียงพี่น้องบังส่งมันไปหยัง
คุณแม่จะบอก
บ่แก้มันก็สู้เขาได้ง่ายๆตัวยังสิ
<laughs> อยากแต่มันบ่สุกว่ะ นี่ พี่นก อย่างก็ตามใจนะ ตัวเองก็ทำเขาทำอ่ะมันจะเป็นไร
บ่ได้ บ่สิเวทคือพี่บ่ได้ จังได๋ก็ตามสั่ง เมื่อนี้ พี่เจ็บใจครับ
คนคนกำลังฟังลำดีอยู่พี่น้อง
เขาเลิกกันซะพอน
คุณพ่อสิบอกแบบนี้กับคุณแม่บ่ได้นะคะสิมาบอกเรื่องนี้อย่างนั้นคุณแม่ คุณแม่บอกคุณพ่อพูดสิคะ
นี่ พี่นกคิดดีหรือยัง คิดดีหรือยังฮะ ถามใจตัวเองดีหรือยัง
มันบ่มีผู้ชายบักใด ยอมให้เมียยอมไปฉี่กับเมียวัวนะเว้ย
คุณพ่อให้เราเล่นกันไปนะคะคุณพ่อก็ถนอมน้ำใจคุณแม่เลยนะคะ
ไปได้แท้ละหึงกูห้าแดกดากมึง เออ พี่น้องเอ้ย มันหึงเมียสิตาย แต่ว่ามันก็เห็นแก่ตัวคือเก่า บัดเมียไปเฮ็ดกับผู้อื่นเพิ่นเครียดสมาเงิดแท้
บ่ปานเทีย
กูฮู้จักสิกูเอากับผู้อื่นแต่โดนแล้ว
คอยบอกคอยจาค่ะคุณแม่ค่ะ
นี่แหละเขาว่าสีหีเลยฟังความหีนั่น
โดนจ้า ทุกอย่างมันมีทางออกค่ะคุณแม่ค่ะ
เจ้าก็งามเลยพ่อเนาะ
สวนกันแล้วบาดี
ว่าสูนแท้ นี่
อ่อนไอขอโทษ
ฉากนี้มันไม่มีนะยัง ฉากนี้ไม่มีแล้วตอนเมื่อกี้ก็ไม่มี
บ่ต้องมาเสียดายบ่ต้องมาเสียดายบักเสียนบ ขันย่ามเขาสิดีแล้วเสียดายเนี่ย
กูว่าแล้วกูว่าแล้วว่าสิหลงกู
<laughs>
เมื่อนี้หูจักบอกว่ากูไปลบนะอย่างมาหูจักบอกฮะเมื่อนี้กูไปละลบนะอย่างมาเมื่อนี้กูไปลบนะดาบทองมาเข้าใจปะ
ของแม่นกูเป็นอยากกลับไปหามันมองมองไหมอ่อน มันไปลงหน้าด่าท่องมา
อ่อนคือลงหน้าด่าท้องเขาก็ไปลงหน้า
เมื่อนี้นะกูโทรหาโอมนะจังนางมาเว้ยเออ
อาจารย์แมนค่ะแม่อาจารย์แมน
นะไอ้โอมนะจังนาง
เอาล่ะพร หยุดแสดงละครเลยแล้ว พี่น้องหน้าห้านหน้าเวทีเบิดเห็นเบิดว่าพ่อ กำลังพัววัดน้อยกับบักเดนใน
เออ
กำลังที่ทุ่มเข้ากันอยู่แล้ว
กูแค่พวกมันเว้ยกูไม่ต้องได้ เลย
ยังกะสั่งเจ้าของไม่ผัวน่ะบ่ควรเห็นแบบนี้ นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป เฮาขาดกันเป็นผัวเมียกัน แล้วที่สำคัญนะ มึงหอบเอาบรรดาลูกเต้ามึงออกจากบ้านกูไป
คุณพ่ออะไรเขาแล้วค่ะคุณแม่ค่ะ จะไปอยู่ใส่ระบาดเนี่ย
ตั้งใจแล้วคักมันบ่นี่ ตั้งใจคักแล้วมันบ่โอเค โอเค อย่าเสียใจกันแล้วกัน โอเค
มันเสียใจแล้วเว้ย
ลุกลุก
ค่ะ
ไปหากันหอบกันไป
จับหมดเลยนะ
ผู้หญิงแพทย์สยาม
ว่าถูกแท้
ไปใส่ระบาดดิ
กูไปก็ได้วะ
ไปน้ำค่ะเนี่ย
ลงตั้งลงบอกค่ะลงตั้งลงบอกค่ะ
เฮ้ยกูหลงทางลงเว้ย
บักสุดสีน้ำเงินนี่บอกได้ไหน
เดี๋ยวค่ะคุณผู้ชาย คุณผู้ชายเคลื่อนย่องคุณผู้หญิงค่ะแต่ค่ะแพทย์สยามบ่ได้ไหมคุณผู้ชายคือกันล่ะ คุณผู้ชายใจร้ายคุณผู้ชายใจดำคุณผู้ชายหำโป
บอละพุดดูไป กลับไปขาย
เสียเสีย
กะเพรา
ใจเย็นครับใจเย็น
เอียง นี่บอกบักได้ไหน
โอ้ยใจเย็น
สวมนี่มึงบ่ขี่มึงขี่ใส่ใจกู
เอาที่
บักได้ไหน
เสียดายที่ว่าเสีย
พี่นพคะ
ไม่ยังอีกวะ
พี่นพใจเย็นๆนะคะ
อันที่มาห้ามพี่เห็นอย่างฮะ
พี่นพใจเย็นๆก่อนนะคะ
ให้เสียอักบอกจักบาทนะครับ
เสียอันพี่น่าเสียบอกว่าคะ
มึงอย่าให้กูว่าวันแม่ กูให้ว่ามึงกูให้มึงมาเบิ่งการเบิ่งงาน
ผมเบิ่งแล้วครับงานดีดี
มึงมาเห็นเรื่องวัดศรีเรื่องน้องสี่วะ
บ่แม่นเรื่องความสุขกันนี่ มันเป็นเรื่องดีทั้งนั้นเลยครับที่ผมเห็นลงไปนี่ ดีต่อใจ
เอา
เอาสั้นละเสียผมขอโทษหลายๆผมเฮ็ดผิดไปแล้วเสียที่คาที่แก
มันเป็นของผม
ผมคารถ
เสียนกสิคาสิแกงสิยิ่งทิมตามสบายเลย
ครับผม
ผมเห็นแก่เสียแหละคุณได้วัน
เออ
เพราะฉะนั้น ผมสิปล่อยมันไป
ครับขอบคุณหลายๆ
มึงยังไม่กูเห็นนายอีก
ครับ
แต่มึงต้องพาพี่น้องเตยเข้าใจปะพี่น้องเองเดชอุดมคนมักเตย
ครับผม
ไปเดี๋ยวกูกับคุณได้วันเดี๋ยวเขาไปอาบน้ำ
ถือว่าไปเฮ็ด
ไปจัดกันยักสิบรอบกันไปก่อน
ไป ไปลงนะดาบท่องซะก่อนไป
เอา
เอาม้วนๆครับพี่น้องครับ
ครับ นี่นะครับ อยากร่ำนะครับพี่น้อง
ไปน้ำไอ้บอ
ไปเจอได้แล้วครับพี่น้อง ได้เจอได้ครับเอาสำหรับคลิปนี้ไปทำไปพอกันคลิปหน้าช่องคลิปนี้จะฝากฝากพี่น้องไปกดแชร์กดติดตามผมวันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับขอบคุณครับ